สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาแนะนำวิธีการ ดูอ้อยดูไผ่นะอ่านี้ไผ่ที่ผมไปตัดมานะมันจะเป็นแบบนี้เห็นไหม ช่วงเนี้ยมันจะเกิดรานะครับนะเดี๋ยวเวลาเราบางคนก็ผ่าเสร็จเอาไปให้อ้นกินได้นะครับแต่เดี๋ยว มันจะเป็น เชื้อนะครับโปรโตซัวทำให้ท้องเสียได้นะอันนี้เดี๋ยวเราก็จะผ่าแล้วก็ไปล้างนะครับ ส่วนอ้อยนะครับเนี่ยนะครับ เนี่ย เนาะ บางคนก็ใช้ปอกอะผมไม่ปอกนะผมจะใช้ล้างมันนะนะครับล้างแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ถ้าบอกว่าทำไมไม่ปอกครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะครับอ่าถ้าเกิดเนี่ยล้างแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะ อ้อยอ้นมันก็จะกินพอกินมาปุ๊บพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บมันกินไม่หมดมันก็จะไม่เป็นไรมันก็จะ เป็นข้าวๆเหี่ยวๆเข้าไปถ้าเกิดเราปอกปุ๊บนะครับ อ้นกินไม่หมดภายในหนึ่งวันนะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะเกิดอาการเหม็นเปรี้ยวนะครับถ้าเกิดอ้นไปกินอีกอาจจะทำให้ท้องเสียได้นะเพราะฉะนั้นอ้อยนะไม่ต้องล้างนะครับโอ้ยไม่ใช่ไม่สำหรับผมผมไม่ได้ปอกนะแต่ว่าผมจะล้างนะครับล้างเอาพวก นะครับบางทีพวก เชื้อรานะครับหรือว่ามดเข้ามาทำรังทำอะไรไว้เงี้ยอยู่ในกาบเนี่ยครับมันก็จะมีนะหรือว่า เนี่ยนี่นะครับเชื้อราแบบนี้เนาะเราก็จะทำความสะอาดไว้ก่อนหรือว่าเขาฉีดยานะครับนอนกงนอนกอนะอันนี้ผมก็จะเลื่อย ไผ่นะครับพอดีเลื่อยจะเสร็จแล้วนึกขึ้นได้นะครับ นะครับก็เลย ทำเป็นวิดีโอให้ดูหน่อย เดี๋ยวเราก็ผ่าผ่าแล้วก็ไปล้างน้ำนะครับนะ นะครับ เราก็ดูนะครับนี่ไผ่นะครับเวลาที่เราดูไผ่นะครับอ่า เวลาอ้นจะกินไผ่อันนี้ไผ่นี้เขาเรียกว่าไผ่กลางนะครับนะ นะครับไผ่กลางนะครับ มันจะมีกาบหุ้มอยู่เนี่ยมันจะเริ่ม แบะออกมาเงี้ยเขาเรียกว่าไผ่กลางแล้วดูที่ซี่มันนะครับถ้าเกิดเคี้ยวกว่านี้เขาเรียกว่าไผ่อ่อนนะ นะครับ เนี่ยไผ่กลางเวลากินแล้วขี้จะซ้วยจะออกมาประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นไผ่อ่อน เออออกมาจะเข้มกว่านี้นะนะครับจะเข้มกว่านี้ถ้าบอกกินได้ไม่กินได้นะครับแต่ว่าบ่อจะมีกลิ่นหน่อยนะครับ นะครับบ่อจะมีกลิ่นหน่อยเพราะฉะนั้นก็ เวลาที่เราเราเลือกไผ่เราก็ดูนิดนึงนะครับดูที่กาบพุ่มนะครับมันจะมีกาบพุ่มไผ่อยู่นะครับ ถ้าบอกว่า อ่าอะไรวะ นึกว่า ถ้าบอกว่าหน่อไม้อะไรกินได้ไหมอ่ากินได้นะครับแต่มันจะมีสารอยู่ตัวนึงเขาเรียกว่าสารไซยาไนด์นะนะครับ ทุกคนเป็นกงเป็นเกาอะไรกินแล้วจะปวดคอปวดเข่านะถ้าเกิดว่าอ้นได้รับสารนี้เข้าไปก็อาจจะ อาจจะมีผลหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยให้กินแบบนี้นะครับ นะครับการให้กินไผ่แบบนี้นะครับเช่นว่าหน้าร้อนนะครับ นะครับเราก็ไม่ต้องให้ให้ให้อ้นกินน้ำเนาะเพราะว่าเนี่ยนะครับไผ่มันจะมีน้ำเยอะนะครับเนี่ยพอเราเราตัดดูเราจะเห็นเลยเคี้ยวเลยนะครับนะน้ำมันจะเยอะนะครับ อ่าอะไรประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า กาบที่มันหุ้มอยู่เงี้ยมันจะมีกาบหุ้มอยู่ถ้าเกิดกาบหุ้มมันยังติดอยู่มันยังไม่ลอกเราก็ไม่เอาอย่าไปเอามันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไปเอามาปุ๊บเนี่ย อ่ามันจะ มันจะเป็นน้ำเยอะกว่านี้อีกนะครับผมก็จะไม่ไม่เอาไผ่แบบนั้นนะครับอ่า นะผมจะเลือกไผ่แบบนี้นะครับ นะครับวันนี้ก็แนะนำวิธีล้างอ่านะครับวิธีการดูนะครับ การให้อ้อยให้ไผ่นะนะครับ ครับอ่านี่ให้ต่อตัวนะครับประมาณนี้ อ่าเมื่อเราได้ไผ่มาแล้วเนาะเราก็ล้าง อ้นเพราะมันไม่เยอะไงนะครับมันก็พอได้นะครับ เมื่อวานนะมีกินไม่หมดก็มีนะกินไม่หมดเราก็เราก็ไม่ต้องให้นะครับดัดนิสัยเข้า นะครับเลี้ยงน้อยๆครับมันก็ดูแลเขาหน่อยนะครับนะช่วงนี้นะครับ เป็น เป็นอาจจะเป็นของเสียกันบ่อยนะครับนะ นะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวหลังจากล้าง ไผ่ล้างล้างไผ่เสร็จนี้เดี๋ยว ต่อจากนี้ก็จะเป็นได้ฉีดยาอ้นนะครับว่าทำไมจะต้องฉีดอะไรอย่างนี้นะ นะครับ นี่ล้างไผ่ให้ดูก่อน เราจะล้างแค่นี้นะครับล้างเอาไว้นี่มันออกนะครับ ถ้าเกิดใครเยอะๆไม่ต้องทำก็ได้นะครับถ้าเกิดไผ่ลวกมันจะไม่ค่อยมีนะ นะครับถ้าเกิดใครกินไผ่ลวกอันนี้มันไผ่กินตรงมั้ง นะครับหรือไผ่ตรงไผ่อะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ข้อเขามา พอล้างหน่อยนะสะอาดมาหน่อย อย่างเงี้ยป่ะ น้ำดำๆ ล้างให้สะอาดมันใหม่ครับนะ เพื่อสุขภาพอ้นที่ดีนะครับนะ เรียบร้อยครับ เสร็จ ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำการฉีดยาอ้นนะครับ ตัวนี้นะครับไบโอคาตาลีนนะครับ ฉีดเพื่อเรื่องอาการท้องเสียบำรุงลำไส้บำรุงมดลูกนะ เพราะว่าช่วงนี้นะครับอ้นจะท้องเสียบ่อยแล้วก็นี่จะฉีดอ้นที่ผสมแล้วนะครับ เพราะว่า อ่าอ้นที่ผสมแล้วก่อนจะคลอดสิบกว่าวันเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่จะชอบมีเลือดออกตามกิมินะผมก็จะจะฉีดแต่จะฉีดตัวนี้ก่อนตัวแรกนะครับ ตัวนี้ของที่แจ้งจางปางเขาเข้ามาฝากครับนะครับ อุปกรณ์ก็คือมีเข้มแทงยานะ พอดีวันก่อนยาหมดนะครับ ยานี่ไม่ต้องฟิกว่ายี่ห้อนี้นะ นะครับ ไม่ต้องฟิกว่ายี่ห้อนี้นะเดี๋ยวอ่านเอกสารกำกับยาก่อน อ่าหลังจากเราอ่านเอกสารกำกับยาเสร็จแล้วนะครับ ก็ประมวลผลมาได้ว่า อ่าหนึ่งโหลต่อหนึ่งซีซีนะครับ อุปกรณ์เราก็มีนะครับ ยานะครับ อันนี้ผมใช้เข้มสิบซีซีนะ ทำความสะอาดก่อนนะครับ ด้วยการ ฉีดฆ่าแอลกอฮอล์นะครับอ่านะครับ นะครับ มีเข้มดึงยาเนาะ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าวิธีนี้มันทำถูกหรือผิดนะ แต่ผมก็ใช้วิธีนี้นะ นะครับใช้มาตลอดนะครับ นะครับ ผมก็จะ ฉีดฆ่าเชื้อตลอดนะครับเซี่ยวนะครับ วันนี้จะฉีดกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดตัวนะครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่านั่นจะได้กี่ตัวนะ อ่าวิธีการฉีดคนเดียวนะครับ นี่มันก็จะดูอันนี้เข้าลูกค้านะครับ มาฝากผสมไว้เนาะ นะครับ น่าจะติดแล้วแหละ ดุน่าดูนะครับ ช่วงนี้นะนะครับ การฉีดคนเดียวก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อืมนะครับ อันนี้น้ำหนักสี่โลนะครับ นี่นะครับ อ่านะครับ ให้เข้าตะกายบ่อไว้ นี่เขากำเนิดข้างล่างนี้นะ นะครับก็ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปนะครับ ก็เมื่อกับเราเช็ดแอลกอฮอล์เนาะ นะครับ นะครับแล้วก็ปรับเข้ม นะครับ ก็เดินยาเข้าไปครับนะ มันก็จะมีดิ้นดิ้นหน่อยนะครับ โอเค ครับเรียบร้อยนะครับ นะครับอาจจะได้ไม่ เออก็อาจจะมียาหกมั้งนะ นิดหน่อยนะครับ โอเคลูกไม่เป็นไร ก็ทีทีนะครับฉีดเข้าไปหนึ่งสองสามนะครับ <laughs> จะฉีดอีกตัวมั้งอันนี้ในกรณีเราฉีดอ้นที่มันดุๆนะครับนะ อ่าตัวนี้ก็ดุเหมือนกันนะครับ ก็เวลาฉีดอ้นดุก็ต้องระมัดระวังนิดนึง ได้ยินไหมครับ ลูกสาวคนซื้อของให้ยังกลัวเลย นะก็ฉีดบำรุงเข้าไปนะครับนะ นะครับ จะโดนยาเข้าไปสักเข้มมันก็จะ มันก็จะดีขึ้นเองนะครับนะ อยากดูดุก็ อืม นะครับ อ่ามีฉีดอ้นดุๆนะโอ้โหเป็นไงครับ คนถ่ายอย่างค่อย ครับ ครับ อ่าเดี๋ยวอีกตัวก็ดุนะ มีเลือดกี่ซีซีวะเนี่ย นะครับตัวนี้ก็ดุเหมือนกัน นะครับตัวนี้ผสมไปแล้วนะนะครับ ผสมไปแล้ว นะครับ ตัวนี้เคยโดนเคยโดนฉีดมั้งแล้วครับนะ อืม นะครับนี่ นะครับอันนี้คือฉีดคนเดียวนะนะครับก็ฉีดฆ่าเชื้อไปหน่อยด้วยแอลกอฮอล์เนาะ อ่านะครับ ไปหน่อย อ่าวันนี้ก็เวลามันจะหมดนะครับก็ชี้ให้ดูแค่หนึ่งสองสามตัวที่ดุๆหน่อยนะได้เลือกสี่ตัวคงคงไม่ได้ถ่ายนะครับ นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ อ่าอ้นซ่าวนะครับหรือว่า อ้นที่เรารับเข้ามาใหม่นะครับฉีดนะครับตัวนี้นะมันเป็นบำรุงมดลูกนะครับอ่าถ้าเกิดอ้นท้องเสียนะครับฉีดสามวันติดนะ นะครับหนึ่งโลต่อหนึ่งซีซีก็แล้วกันนะครับนะ นะครับถ้าเกิดว่าท้องเสียรุนแรงคือสามวันติด ถ้าเกิดท้องเสียไม่รุนแรงคือวันเดียวอ่านะครับแบบหนึ่งโลแล้วก็ถ้าเกิดทั่วไปอ้นท้องก่อนก่อนคลอดเนี่ยประมาณยี่สิบวันสามสิบวันเนี่ยเราสามารถฉีดได้นะครับกันเลือดออกกันแท้งนะครับโอเคครับสวัสดีครับ